คำหนึ่ง SE นะคะ Social Enterprise คือวิสาหกิจเพื่อสังคม
อ่าเอส อีได้ ได้ค่ะ
พวกเขาเหล่านี้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินในตลาดทุนได้ด้วยไหมคะ
ได้อีกเช่นเดียวกันได้อีกเช่นเดียวกันแต่ก่อนที่จะไป SE ขอนิดเดียวเพราะวันนี้เอ่อ
ค่ะ
เอ่ออะไรนะพันธมิตรสำคัญอันหนึ่งของหนึ่งคือกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
อืม
นะคะเดี๋ยวเขาจะกรุณาให้พื้นที่เราไปออกบูธ
อืมค่ะ
นะคะในงานนี้แหละ เอส เอ็ม อี เอ่อต่างๆแล้วก็เอาส่วนของเราที่เข้าถึงแหล่งทุนไปนำเสนอเดี๋ยวเราจะชวนพี่ๆ
ค่ะ
crowdfunding portal มา อ่ามามาอยู่ในบูธนี่แหละ
โอ้ ค่ะ
ทำให้รู้สึกได้มีโอกาสที่ access ได้คนเดิน่ไปเดินมาซึ่งแน่แหละจะต้องเป็นพี่น้อง
ใช
เอส เอ็ม อี ทั้งนั้นแหละก็จะได้รู้จักเขาอย่างเดียวเริ่มต้นได้รู้จักก่อนว่าคืออะไร
ใช่ค่ะสำคัญมาก
นะไอ้คำ อ่าในการเปิดทางให้รู้จักกันเนี่ยมันก็ทำให้เขาคิดต่อ develop ได้อะไรได้นะคะอ่าในส่วนนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เราพัฒนาต่อไปเป็น networking ในอนาคตสร้างเครือข่ายกัน
ใช่ใช่แล้วก็อ่าใช่เพราะงั้นก็คงถ้าถามบอกว่าอยากหวังเป้าสำเร็จเลยไหมว่ากี่เท่านั้นเท่านี้จะต้องได้ระดมทุนผ่านเท่านั้น
ค่ะ
X ไม่ใช่หรอกโลกไม่ได้สร้างในวันเดียวเหมือนนะอ่านะคะเพราะงั้นเพราะงั้นเราก็ต้องขยับไปตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นชุดความคิดอะไรก่อนนะสำหรับคำถามที่ถามเรื่อง
ค่ะ
SE นี่สำคัญนะคะเป็นกฎหมายใหม่นะคะที่ออกในปีหกสิบสองนี้ใช้ชื่อว่า
อืม
Social Enterprise วิสาหกิจเพื่อสังคม
เพื่อสังคม
อ่าสิ่งนี้เองนะฮะดิฉันเองก็กับทีมงานอีกเหมือนกันออกกติกานะฮะโดยผ่านคณะกรรมการของที่สำนักงานในราคาที่กลตนี่แหละ เปิดทางเลยเขาอย่างเดียวคุณเป็น SE ที่ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานสวสส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคมเดี๋ยวอาจจะมีตัวอักษรย่อเยอะเมื่อกี้สสว เอส เอ็ม อี นะคะ
ใช่ ค่ะ
พอสวสเนี่ยนะคะซึ่งวันนี้ได้ผู้ท่านผู้อำนวยการแล้วนะคะเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม ถ้าท่านเขาสแตมป์นะคะว่าคุณใช่ คุณระดมระดมทุนผ่านกลตได้เลยค่ะ
อืมค่ะค่ะ
อ่าได้เลยค่ะไม่มีเกณฑ์อะไรทั้งสิ้นนะคะทีนี้การจะเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมมันมีกติกาตามกฎหมายอยู่นะคะ
อ่าค่ะ ค่ะ
นะคะไม่ใช่การทำ ซี เอส อาร์ แล้วบอกใช่นะไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาจะมีข้อกำหนดอยู่
มันจะมีข้อกำหนดสำคัญเรื่องของการที่จะกระจายหรือว่า
ค่ะ
จ่าย กำไรเนี่ยได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ กลับไปให้ในส่วนของผู้ถือหุ้น
ค่ะ
ที่เหลือ เจ็ดสิบ เนี่ยต้องกลับเข้ามานะคะพัฒนา Social Enterprise ให้มากขึ้น
ค่ะ
จริงๆแล้วถามบอกว่าจริงๆเรื่องสวสสำนักงานน่ะมีมาทีหลังนะ
อืม
มันมีธุรกิจ SE กระจายไปอยู่ก่อนแล้ว
อืม
นะคะสวสเนี่ยมาสแตมป์ในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นใหม่
ค่ะ อ๋อ มาทีหลังก่อนหน้านี้เกิดขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยได้ยินวิสาหกิจชุมชนก็มีนะคะ
แล้วแล้ว ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องค่ะแล้ววิสาหกิจสังคมเนี่ยวันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้พี่น้องที่ในกลุ่มเปราะบางเนี่ยมีโอกาสได้พัฒนาศักยภาพมากขึ้นนะคะมีการเข้าถึงแหล่งทุนมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะจริงๆแล้วในต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะดิฉันจำได้สมัยอยู่กระทรวงยุติธรรมอ่ะเคยเห็นนะที่เขาจะระดมทุนไปดำเนินการให้กับไม่ว่าผู้ กระทำผิดต่างๆเนี่ยเขาเขาเขาใช้งบประมาณบางส่วนและเขาเขาใช้เนี่ย Social Enterprise เนี่ยเปิดร้านอาหารให้กับผู้พ้นโทษเป็นต้น สมมติเขาก็ระดมทุนออกแบบเนี้ยออกหุ้นทุนแล้วมีคนสนใจจะลงทุนในส่วนนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ